ข่าวต่อเนื่องกรณีสองสาวไปสักปากสักคิ้ว สักแล้วก็เกิดเป็นหนองไหลแล้วก็เป็นเรื่องกันมา จากหน้าเพจที่ชื่อว่าอยากดังเดี๋ยวจัดให้บอกสองสาวที่ไปสักปากจากร้านของพริตตี้ชื่อดังจากนั้นก็เกิดติดเชื้อจนทำให้ปากเป็นหนองซึ่งเมื่อวันที่31สิงหาคมนายวราพลเจริญพันธ์ทนายความของฝ่ายนางสาวพลอยชวรินทร์หรือว่าแพรวาเมืองอิน35 ปีและนางสาวพนิดาหรือว่าอีทภูมิคอนสาร39 ปีสองพี่น้องผู้เสียหายได้เปิดแถลงข่าวที่โรงพยาบาลสินแพทย์ถนนรามอินทราและบอกว่าสาเหตุของอาการที่เป็นของพวกตัวทั้งคู่เนี่ยเกิดมาจากการไปทำศัลยกรรมสักปากที่ร้านย่านเสนานิคม 24 ดังกล่าว 2 กันยายน 2561 13:30 น.ที่ร้านเสริมสวยอาจารย์เฟียสักคิ้วเลขที่ 1176/13 เสนานิคม 1 ซอย 24 แขวงลาดยาวจตุจักรกรุงเทพก็มีนางสาวณัฐนิชาสกุลจารุพงศ์หรือว่านิกกี้พริตตี้เงินล้านพร้อมด้วยนายธรรมชาติสุนทรนิธิพงศ์หรือว่าอาจารย์เฟียสักคิ้วนายนิติธรแก้วโตหรือว่าทนายเจมส์และนางสาวสุรินทิพย์ศรีพักเวนไรเจ้าของเพจห้องสืบได้ทำการเปิดแถลงข่าวชี้แจงข้อเท็จจริงเรื่องราวที่เกิดขึ้นอันนี้ฝ่ายร้านค้าที่รับสักเขาแถลงข่าวนางสาวณัฐนิชาพริตตี้เงินล้านก็กล่าวว่าลูกค้าได้จองเข้ามาทางไลน์พร้อมทั้งได้โอนเงินมาให้เมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วก็เข้ามาสักตามที่ได้จองเอาไว้2คนซึ่งวันนั้นก็มีลูกค้ารวมแล้ว6คนนะวันนั้นวันที่เกิดเหตุได้มาสักคิ้วสักปากสักตาตามที่แจ้งกันเอาไว้นั่นแหละนางสาวณัฐนิชาก็บอกว่าหลังเสร็จสิ้นขบวนการสักไปเรียบร้อย1วันลูกค้าก็ติดต่อกลับมาว่ามีอาการอ้าปากไม่ได้และแสบๆนะโดยอาจารย์เฟียก็ได้อธิบายขั้นตอนตอบกับลูกค้าไปอธิบายขั้นตอนและวิธีการต่างๆอย่างละเอียดรวมถึงวิธีการดูแลตัวเองหลังการสักปากพร้อมทั้งให้ลูกค้ามีคู่มือแนะนำแนบกับลูกค้าไปแล้วนั่นคือวันที่23 25 สิงหาคมลูกค้าได้บอกว่าเข้าแอดมิทที่โรงพยาบาลเนื่องจากมีไข้ตนก็เป็นห่วงจึงรีบโทรกลับไปทันทีบอกว่าให้ลูกค้าแอดมิทได้เลยไม่ต้องกังวลจะรับผิดชอบเองนี่25 สิงหาคมนางสาวณัฐนิชาพริตตี้เงินล้านแจ้งไปเขาจึงได้ทำการรักษาแล้วเขาถามว่าต้องทำอะไรอีกเราก็บอกไปว่าขอเพียงใบรับรองแพทย์เพียงอย่างเดียวหลังจากนั้นอีก2วันน้องสาวของลูกค้าคนที่แอดมิทอยู่แล้วได้ทักเข้ามาอีกว่ามีอาการเช่นเดียวกันทางเราก็ไม่ได้ปฏิเสธในการที่จะให้เข้าแอดมิทที่โรงพยาบาลก็เข้าได้เลยทำนองนั้นทางนี้หากผลตรวจและมีข้อสรุปออกมาว่าเกิดจากความผิดพลาดของทางร้านค้าทางเราก็จะรับผิดชอบทั้งหมดแต่หากเกิดจากความผิดพลาดจากปัจจัยอื่นจะพิจารณาความช่วยเหลือให้ตามความเหมาะสมนี่นางสาวณัฐนิชาแถลงในวันดังกล่าวนี่นะทางด้านทนายความนายนิติธรก็กล่าวว่าข่าวที่ออกมาดังกล่าวนั้นทางเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจได้พูดคุยปรึกษากับทางพริตตี้เงินล้านมาตลอดมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ทางเราก็เข้าไปดูแลในส่วนนี้อาจจะดูเหมือนกับว่าเรายอมรับไกลๆว่าเป็นความผิดของเราแต่ในชั้นนี้เราก็สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ในชั้นนี้เรียกว่าเป็นการช่วยเหลือกันด้วยเห็นแก่หลักมนุษยธรรมทนายความว่านะและถ้ากล่าวถึงว่าใบอนุญาตอะไรมีไหมทนายความนายนิติธรก็บอกว่า3 ปีที่แล้วทางเราเคยไปติดต่อที่เขตจตุจักรเพื่อสอบถามถึงใบอนุญาตในการสักแต่ทางเขตแจ้งว่าไม่ต้องขออนุญาตเนื่องจากเป็นการสักเพื่อความสวยงามไม่ใช่เครื่องมือทางการแพทย์ก็ย้ำว่าทางร้านเป็นเพียงร้านเสริมสวยเท่านั้นทนายความให้การว่าอย่างนั้นนะครับแต่ก็ยังเป็นเรื่องกันอยู่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการฟ้องร้องกันผู้ปากเน่ากับฟ้องทางร้านก็โต้กลับมาอย่างนี้ติดตามกันต่อไป